สวัสดีค่ะ เจอกันกับพิมพ์อีกแล้วนะคะ อภิยดาสารปัญญานะคะ ประจำที่ร้าน Power Buy Central Plaza ขอนแก่นนะคะ วันนี้นะคะพิมพ์ก็จะมาเสนอนะคะ เป็นตัวสินค้าตัวใหม่นะคะของ Samsung เรานะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยนะคะ Galaxy A01 Core นะคะ ที่มาพร้อมกับกล้องจอแบบที่เรียกว่าสเปคแรงมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะหน้าจอจะมาพร้อมกับหน้าจอที่คมชัดมากๆสวยมากๆนะคะ หน้าจอขนาด 5.3 นิ้วนะคะ ส่วนเรื่องของกล้องนะคะ ถ่ายสวยทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนะคะลูกค้า กล้องหน้านะคะให้มาที่ 5 ล้านพิกเซลนะคะ ถ่ายรูปสวยเนียนใสเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ส่วนกล้องหลังนะคะให้มาที่ 8 ล้านพิกเซลนะคะ ถ่ายได้สวยทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยทีเดียวค่ะ ส่วนในส่วนของเรื่องของวิดีโอนะคะ สามารถถ่ายความละเอียดของวิดีโอได้ที่ Full HD นะคะ แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่ให้มาเยอะมากๆเลยนะคะ ให้มาถึง 3,000 มิลลิแอมป์นะคะ สามารถดู YouTube แชทไลน์ได้ยาวนานตลอดทั้งวันเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะ เจ้าตัว Galaxy A01 Core ตัวนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับราคาที่ประหยัดประหยัดนะคะ จ่ายเพียงแค่ 2,899 บาทเท่านั้นเองค่ะ เรียกได้ว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะลูกค้าตัวนี้นะคะ เครื่องจะเร็วขึ้น ลื่นขึ้น แล้วก็พื้นที่การจัดเก็บเยอะขึ้นนะคะ ทนทานแล้วก็ไว้ใจได้นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมี สามารถนะคะปลดล็อกสแกนด้วยใบหน้าได้เลยทันทีนะคะ แล้วก็จะมีบริการหลังการขายนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะสำหรับลูกค้าซัมซุงของเรานะคะ สามารถโทรเข้าไปที่ 1282 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจองคิวนะคะ หรือว่าสอบถามข้อมูลต่างๆ ก็สามารถติดต่อเข้าไปได้ด้วยผ่านแอป Samsung Member ของเรานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าคนไหนที่สนใจหรือว่าอยากดูตัวจริงของสินค้าตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูกับพิมพ์ได้เลยนะคะ ที่ Power Buy Central Plaza ขอนแก่นนะคะ ติดกับ DTAC ชั้นที่ 3 ของเรานั่นเองนะคะ เราจะมาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆ แล้วก็ราคาพิเศษพิเศษให้กับลูกค้าแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ